อ่าเรามาดูในส่วนของคำศัพท์เนาะมีแค่เจ็ดคำเองเนาะบทนี้คำศัพท์ เรามาดูกันค่ะหนี่เนาะก็คือคุณบางคนก็แปลว่าเธอ บางคนก็จะแปลว่านายได้หมดเลยนะ how แปลว่าสบายดีในที่นี้เนาะเขาบอกว่าให้มันแปลว่าสบายดีเพราะอะไรคะก็คือ มันจะมีประโยคที่เราพูดว่าหนีห่าวมาอะไรตรงนั้นนะเนาะเขาก็เลยแปลว่าสบายดีแต่อยากให้พวกเราเพิ่มไว้เนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าห่าวเนี่ยมันคือแปลว่าดี เนาะก็คือไอตัวกูดอะ เนาะอ่าแล้วต่อมาหนินแปลว่าท่านหรือบางคนเขาก็จะหมายถึงคุณ เป็นอะไรเป็นคำสุภาพ แล้วก็มักจะใช้กับผู้อาวุโสแต่เดี๋ยวนี้ไม่ ตอนไปจีนจริงๆมันอาจจะไม่ได้แบบหมายถึงผู้อาวุโสอย่างเดียวค่ะบางครั้งก็หมายถึงการที่ เวลาเราพูดเกี่ยวกับเราเป็นลูกค้าอย่างเงี้ยเราอาจจะเด็กกว่าคนขายแต่เขาก็จะเรียกเราว่าหนินเหมือนกันนะบางที่เขาก็จะแบบนั้นนะคะก็คือเหมือนเป็นคำให้เกียรติกันเนาะคำสุภาพคำให้เกียรติกันอย่างนั้นมากกว่า ต่อมากุ้ยชิ่งเนาะคือแซ่หรือแซ่อะไรในที่นี้กุ้ยซิ่งก็คือหมายถึงในเรื่องของนามสกุลนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อมาวอเห็นไหมผมดิฉันฉันได้หมดเลยเนาะก็เท่ากับ I อย่างนี้ก็ได้เนาะแล้วตัวหนีเนี่ยก็จะเท่ากับตัว you อย่างนี้อ่ะต่อมาซิ่ง ซิ่งแปลว่านามสกุลหรือแซ่ก็คือคำเต็มอะค่ะ คำเต็มคือคำว่ากุ้ยซิ่งแต่เราสามารถย่อเหลือแค่คำว่าซิ่งเฉยๆมันก็คือความหมายเดียวกันนะ นะคะแล้วก็คำว่าเจี้ยวเนาะแปลว่าเรียก ถ้าในภาษาอังกฤษมันคือคำว่า call อะ call ที่แปลว่าเรียกอะ อ่าจะใช้ตัวเนี้ยค่ะเนาะอ่ะว่ามันตุ๋ยเปลี่ยนบ่ะ นี่คุณหรือเธอหรือนาย ห่าวดีหรือสบายดีหนินท่านหรือคุณ กุ้ยซิ่งแซ่อะไรก็คือนามสกุล วอผมดิฉันก็คือฉันซิ่งนามสกุลหรือแซ่เจี้ยวแปลว่าเรียกเรียกว่าอะไรมีชื่อว่าอะไรเนาะเราก็จะใช้ตัวนี้ อันนี้ก็คือเซิ่งสือ